สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบอร์ดเกมเมอร์ทุกคน วันนี้ก็พบกับผมนายแอมจาก channel เล่นเป็นใหญ่อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้จะมาสอนวิธีการเล่นเกม The Quacks of Quedlinburg ครับ นี่เกมนี้เลยสำหรับ story ของเกมนี้นะครับเขาบอกว่าที่เมือง Quedlinburg เนี่ยอยู่ที่เยอรมันเนาะจัดงานอีเวนต์หรือว่าเราคิดซะว่าเป็นงานวัดนะครับ ผู้เล่นทุกคนเนี่ยก็จะรับบทเป็นพ่อค้าหรือว่าหมอเถื่อนเนี่ยมาขายเปิดบูธขายยากัน ซึ่งเราก็จะปรุงยากันสดๆ ตรงนั้นเลยนะครับ เกมนี้ก็เหมาะกับผู้เล่นทุกระดับนะครับ ตั้งแต่ใหม่ไปถึงเก่านะครับ เพราะว่าระบบเนี่ยมันเล่นง่าย แต่ว่าก็มี combo ให้คิดให้ทำท่าแปลกๆ ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมสำหรับ mechanic ของเกมนี้ก็จะเป็น bag building นะครับ แล้วก็ push your luck นะก็คือเราจะได้ถุงมาแบบนี้คนละอัน แล้วก็จั่วถุงแข่งกันเนาะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มการ set up กันเลยครับ สำหรับการ set up นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่กระดานกลางกันก่อนเลยนะ ขั้นแรกให้เราเอาแผ่น token seal นะครับของทุกสีมาวางไว้ตรงนี้แบบนี้นะครับ นี่เอาด้านที่มี seal ศูนย์เลขศูนย์ขึ้นนะครับ อันนี้เป็นตัว marker นับแต้มถ้าเกิดเราเล่นไปเรื่อยๆเดินมาถึง ห้าสิบ เนี่ย เราก็จะพลิกด้านนี้มาเพื่อบอกว่าอ๋ออันนี้ถึง ห้าสิบ แล้วแบบนี้นะครับ แล้วก็วนต่อไปในกรณีที่เกิน ห้าสิบ นะแต้ม หลังจากนั้นให้เอาโทเค็นไฟสีเหลืองๆหน้าตาแบบนี้นะครับ มาวางไว้ที่ตะเกียงอันนี้เลย ตัวนี้เป็นตัวนับรอบครับ เราจะเล่นกันทั้งหมด เก้า รอบ ให้วางไว้ที่รอบที่ หนึ่ง แบบนี้ครับผม ต่อมาให้เราเอาโทเค็นรูปหนังสือทั้ง เจ็ด สีนะครับ มาวางไว้แบบนี้ตรงกลางโต๊ะที่ทุกคนสามารถมองเห็นได้นะครับ โทเค็นพวกนี้คือคัมภีร์ปรุงยาของเราครับ โดยที่แต่ละสีเนี่ยมันจะมีสีหน้าครับ โดยให้เราดูสัญลักษณ์ตรงนี้ครับ ใต้หนังสือตรงนี้ ถ้ามี marker ที่คั่นหนังสือ หนึ่ง อันเนี่ย ก็แปลว่าเป็นหน้าที่ หนึ่ง มี สอง อันก็เป็นหน้าที่สองนะครับ ให้เราจัดเป็นเซต เซตหนึ่งก็คือมีหน้า หนึ่ง ทุกอันนะครับ ยกเว้นสีส้ม สีส้มเนี่ยจะไม่มีหน้าเพราะว่าต้องใช้ทุกเกม แล้วก็สีดำตัวนี้ครับ ถ้าเราเล่นสองคนให้ดูตรงนี้ครับ จะมีรูปหม้อสองอันก็คือให้เล่นด้านนี้ แต่ถ้าเล่น สามถึงสี่ คนก็คือให้ดูด้านนี้ครับ ทีนี้มาดูการอ่านคัมภีร์วัตถุดิบของเราครับ ในโทเค็นคัมภีร์เนี่ยจะมี สอง ด้าน เริ่มจากด้านซ้ายก่อนนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นราคา สมมุติแมงมุมสีเขียวเบอร์หนึ่งตัวนี้นะครับ เบอร์หนึ่งราคา สี่ บาท ถ้าเบอร์สอง แปด บาท เบอร์สี่ สิบสี่ บาทเนี่ยนี่ดูราคานะครับ ส่วนทางด้านขวาจะเป็นเอฟเฟกของเขานะครับ ซึ่งแต่ละวัตถุดิบเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติไม่เหมือนกันครับผมสำหรับเกมแรกๆเนี่ยก็แนะนำให้เล่นเป็นเซตๆครับ จะเล่นเซตที่ หนึ่ง เซตที่ สอง เซตที่ สาม เซตที่ สี่ เรียงไปก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเราเล่นบ่อยๆจนชินแล้วเนี่ยเราสามารถ mix and match ได้เลยครับ เราจะสุ่มมาก็ได้ สีส้มหน้า หนึ่ง สีเขียวหน้า สอง สีแดงหน้า สาม อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ เต็มที่เลย เสร็จแล้วให้นำโทเค็นวัตถุดิบทั้งหมดนะครับ แยกสีแยกเบอร์ออกจากกันเพื่อเป็นการหาง่ายๆครับผม ถ้าเกิดรวมกันแบบนี้ก็ก็ปวดหัวอยู่ครับ แยกกันซะ มันจะได้ดีเนาะ ส่วนต่อมาคือ player board หน้าตาแบบนี้ครับ โอเค ที่ player board ของเราก็จะเป็นรูปหม้อแบบนี้นะครับ ให้เราทำการเอายานะครับ มาวางขวดยาวางใส่จานตรงนี้ เอาโทเค็นรูปน้องหนูใส่ถ้วยเล็กๆตรงนี้นะครับ โทเค็นรูปหยดน้ำเอาไว้ตรงกลางหม้อตรงเลขศูนย์ตรงนี้แบบนี้ครับผม โทเค็นนับคะแนนของเราก็เอาไปไว้ที่บอร์ดตรงกลางครับ เราจะได้ถุงดำมาคนละหนึ่งใบแบบนี้ครับ หลังจากนั้นให้เราเตรียมวัตถุดิบตามตรงนี้ครับ ดูที่ด้านล่างของบอร์ดเราตรงนี้ประกอบไปด้วยแมงมุมสีเขียวหนึ่งอันนะครับ ฟักทองหนึ่งอัน แล้วก็สีขาวเบอร์สาม หนึ่งอันครับผม สีขาวเบอร์สอง สองอัน แล้วก็สีขาวเบอร์หนึ่งอีกสี่อันนะครับ นี่เลย แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราเอาวัตถุดิบทั้งหมดเนี่ยใส่ลงไปในถุงดำของเราเลย ปั๊บ แบบนี้ครับผม ต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการเล่นนะครับ ก่อนการเล่นทุกรอบนะครับ ผู้เล่นคนแรกจะต้องเปิด Fortune Teller ตรงนี้ออกมานะครับ แล้วก็อ่านดังๆให้เพื่อนๆทุกคนในวงได้ยินนะครับ ตัวนี้จะเป็นการ์ดอีเวนต์นะครับ ในแต่ละรอบก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆกันไปนะครับผม สมมุติว่าเปิดแล้วเอฟเฟกต์ทุกคนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มทำการจั่ววัตถุดิบออกมาจากถุงแบบนี้พร้อมๆกันทุกคนนะครับ โดยเริ่มมาจั่วทีละอันนะ สมมุติเริ่มจากอันที่หนึ่งปุ๊บ ผมจั่วมาได้เบอร์สามก็ให้เรานับจำนวนช่องตามเลขที่เราจั่วมาเลย นับจากหยดน้ำของเรานะครับ เริ่มไป หนึ่ง สอง สาม วางไว้ตรงนี้ครับผม จั่วอันต่อไปเลยปุ๊บ โอ้โห ได้สีขาวแล้วหนึ่งก็วางไว้ติดกันแบบนี้ครับ จั่วต่อไปอีกหนึ่งอีกแล้วครับหนึ่งก็วางไว้แบบนี้ ทีนี้อยากขออนุญาตให้แวะมาดูตรงนี้นิดนึงครับ ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดในหม้อของเราเนี่ยมีวัตถุดิบสีขาวนะครับ สีขาวคือไอ้ตัวนี้แต้มของสีขาวบวกกันแล้วเกินเจ็ดเนี่ยจะทำให้หม้อระเบิดครับผม ตรงนี้นับเฉพาะสีขาวนะ สีอื่นๆไม่นับนะครับ การที่หม้อเราระเบิดเนี่ยจะทำให้เราหมดสิทธิ์ทอยเต๋าแล้วก็มีเอฟเฟกต์โดนทำโทษตรงนี้นิดหน่อยนะครับ อย่างเช่นของผมตอนนี้เนี่ยจั่วมาสามชิ้น มีสีขาวเลขสามเลขหนึ่งเลขหนึ่งรวมกันได้ห้าใช่ไหม ผมสามารถเลือกจะจั่วต่อก็ได้ หรือว่าจะหยุดแค่นี้ก็ได้นะครับ สมมุติว่าผมเลือกจั่วต่อ จั่วมาเป็นอันนี้ ได้สีขาวเบอร์หนึ่งแล้ว ก็ไปวาง ทีนี้สีขาวหกแต้มแล้ว จะจั่วต่อไหม สมมุติว่าจั่วต่อแล้วกัน จั่วต่ออีกอันนึงแล้วกัน หมดใจ ปั๊บ สีขาวมาอีกหนึ่งครับ ตอนนี้เนี่ยสีขาวผมเท่ากับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแล้ว อันเนี้ยขอพอดีกว่าครับ ถ้าเกิดเราเลือกที่จะหยุดครับ เราก็ให้วางถุงไว้ตรงหน้า แล้วก็รอเพื่อนๆทุกคนให้จั่วให้เสร็จครับผม ทีนี้สมมุติว่าผมไม่พอใจ ขวดยานี้จะทำให้เราสามารถ เก็บสีขาวชิ้นล่าสุดที่เราเพิ่งจั่วออกมาจากถุงนะครับ เก็บคืนใส่ถุงไปได้ อันนี้ใช้ในกรณีที่มันเสี่ยงๆและมันใกล้จะเจ็ดแต่เราแบบยังไม่อยากพออะไรแบบนี้ เก็บลงไปในถุงครับ แล้วก็จั่วอันใหม่ขึ้นมาแทนที่สมมุติว่าเป็นอันนี้อ่าโอเคเลย จั่วสีเขียวขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็พอหลังจากที่ทุกคนทำการปรุงยาในหม้อเสร็จจนหยุดแล้วนะครับ เราก็จะเข้าสู่เฟสที่สองนะครับ ก็คือ การมาทำเอฟเฟกต์ตามตรงนี้นะครับ ให้เรามาดูที่กระดานกลางตรงนี้นะครับ เราจะเริ่มทำทีละ step ไล่ไปแบบนี้เลยนะครับ ผมเริ่มจาก step ที่หนึ่งตรงนี้ อันนี้เขาบอกว่าใครที่ใส่วัตถุดิบลงไปในหม้อมากที่สุดเนี่ยจะได้ทอยเต๋านะครับ โดยมีข้อแม้ว่าหม้อของคนนั้นเนี่ยต้องไม่ระเบิด ถ้าเกิดระเบิดเนี่ยไม่มีสิทธิ์ทอยเต๋า ทีนี้การดูว่าใครไปไกลสุดนะครับก็ให้ดูที่เลขตรงนี้ครับ ถ้าไปเลขเยอะก็แปลว่าไปไกลนะครับผมก็ได้ทอยเต๋าไปปุ๊บ อ่าสมมติเป็นอันนี้ ได้สองแต้มพิเศษเราก็เอาตัว track เดินแต้มของเราครับ เดินไปเลยได้สองแต้มตรงนี้นะครับผมแบบนี้ เสร็จแล้ว step ต่อมาก็คือมา resolve ว่าวัตถุดิบสีดำมีใครได้ไหมใครได้อะไรก็ทำไปนะครับ สีเขียวสีม่วงใครได้ก็ทำเอฟเฟกของวัตถุดิบตรงนั้นนะครับผมต่อมาคือเพชรก็ดูเรามาดูที่หม้อของเราเหมือนเดิมเลยครับ ถ้าเกิดว่าของผมเนี่ยอยู่เลขแปดไม่มีเพชรอันนี้ก็จะไม่ได้เพชรแต่สมมุติว่าเป็นช่องนี้นะครับมีเพชรแบบนี้เราก็จะได้เพชรให้เอามาวางที่ถุงของเราแบบนี้ครับ ต่อมาคืออันนี้อันนี้คือสัญลักษณ์คะแนนครับก็ดูที่เดิมครับได้คะแนนเท่าไหร่ก็เดิน track สมมุติของผมได้หนึ่งแต้มก็เดินขึ้นมาตรงนี้ครับอันนี้คือเงินในการช้อปปิ้งครับก็ให้เรามาดูในหม้อเราเหมือนเดิม ยิ่งเราไปไกล เราก็ได้เงินเยอะครับตัวเลขแปดนี่คือเงิน เงินก็เอาไปใช้ซื้อวัตถุดิบต่างๆ มาเพิ่มในหนังสือของเรานะครับ ตรงนี้สำหรับคนที่ทำหม้อระเบิดเนี่ยเขาจะเลือกได้แค่อย่างเดียวนะครับ ก็คือถ้าเลือกคะแนนจะไม่ได้ช้อปปิ้ง ถ้าเลือกช้อปปิ้งก็จะไม่ได้คะแนนนะครับ ตอนซื้อวัตถุดิบนะครับก็ให้เรามาดูราคาตรงนี้ครับอย่างของผมเนี่ยมีแปดบาท ผมอาจจะซื้อสีเขียวเลขหนึ่งหนึ่งอัน กับสีส้มเลขหนึ่งหนึ่งอันแบบนี้นะครับ กติกาการซื้อคือในหนึ่ง turn เนี่ยเราซื้อได้เต็มที่แค่สองชิ้นครับ ซึ่งถ้าเราซื้อสองชิ้นเนี่ยก็ไม่สามารถซื้อสีเดียวกันได้นะครับ ต่อมาคือ step สุดท้ายครับ ตรงนี้เขาบอกว่าเราสามารถจ่ายเพชรสองเม็ดเพื่อเลื่อนหยดน้ำของเราไปข้างหน้าได้หนึ่งช่องครับผม หรือว่าสามารถเติมน้ำยาที่เรากินไปแล้วได้นะครับ พอทำ step นี้เสร็จนะครับ ก็ให้เราเก็บวัตถุดิบทุกอย่างของเราครับใส่คืนถุงเหมือนเดิมนะครับผม ส่ง Fortune Card ให้ผู้เล่นทางซ้าย อันนี้เป็น marker ว่าเขาเป็นผู้เล่นคนแรกนะครับ แล้วก็เลื่อนไฟ เลื่อนโทเค็นไฟตรงนี้มาที่ตะเกียงอันที่สองแบบนี้นะครับ ทีนี้มาดูที่แต่ละรอบครับ แต่ละรอบตรงตะเกียงนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆกัน อย่างเช่น รอบที่สองจะปลดล็อกวัตถุดิบเป็น Mandrake สีเหลืองให้เราสามารถซื้อสีเหลืองได้นะครับ รอบที่สามสามารถซื้อสีม่วงได้ รอบที่สี่รอบที่ห้าไม่มีอะไร รอบที่หกเนี่ยก่อนเริ่มรอบให้ทุกคนนะครับเอาโทเค็นวัตถุดิบสีขาวตัวนี้ตัวทำระเบิดเนี่ยเลขหนึ่งใส่ลงมาในถุงของตัวเองนะครับรอบที่เจ็ดรอบที่แปดไม่มีอะไร ส่วนรอบที่เก้าเนี่ยรอบสุดท้ายครับเนื่องจากว่ามันเป็นรอบสุดท้ายเนี่ยมันไม่ต้องช้อปปิ้งไม่ต้องเติมไฟไม่ต้องเลื่อนไฟไม่ต้องเติมยาอะไรกันแล้ว มันก็เลยมีสิทธิพิเศษว่าเงินที่เราได้ห้าบาทเนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่งคะแนนครับเพชรสองเม็ดก็มีค่าเท่ากับหนึ่งคะแนนครับแล้วก็ตรงนี้เขาบอกว่าในรอบสุดท้ายให้ทุกคนเนี่ยหยิบวัตถุดิบทีละชิ้นออกมาพร้อมๆกันนะครับเพื่อเป็นการลุ้นระทึกนั่นเองเพราะฉะนั้นแนะนำว่ารอบสุดท้ายเนี่ยอย่าให้หม้อระเบิดเด็ดขาดครับไม่งั้นเราจะขาดทุนและเสียเปรียบอย่างมาก อีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดถึงครับก็คือโทเค็นน้องหนูอันนี้นี่เองนะครับอย่างที่บอกครับเกมนี้พวกเราเนี่ยเป็นหมอเถื่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเสียเปรียบเนี่ยเราก็จะมีการโกงกันเกิดขึ้นนะครับเราต้องพยายามทำให้หม้อของเราเนี่ยมันขายดีเท่าเพื่อนให้ได้โดยการที่เราจะเอาหางหนูครับใส่ลงไปในยาของเราให้ลูกค้ากิน วิธีการนะครับให้เราดูที่กระดานกลางตรงนี้ครับ ทุกคนนะครับยกเว้นคนที่เป็นที่หนึ่งจะได้ใส่หางหนูลงไปในหม้อของเรานะครับ ให้เราดูโทเค็นนับคะแนนของเรานะครับ สมมติว่าสีเขียวไปจนถึงสีฟ้าเนี่ยผ่านหนูกี่ตัวดูที่ขอบนี้ครับ มีหนู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัว ให้เราโทเค็นน้องหนูของเราเนี่ยครับนับจากหยดน้ำเดินไปเลย หก ช่องแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเสร็จแล้วรอบนี้นะครับ เวลาเราจั่ววัตถุดิบขึ้นมาเนี่ยเราจะใส่นับตั้งแต่หนูเป็นต้นไปครับ ส่วนสีแดงเนี่ยตอนนี้เขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเขาก็จะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้สีแดงเขาใส่ได้แค่ สี่ ชิ้นนะครับ ก็เลื่อนสีแดงไป ใส่เหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็เริ่มจากหางหนูเหมือนกันครับผม ส่วนสีน้ำเงินเขานำอยู่ตอนนี้เขาก็ไม่ได้ใส่หางหนูครับ เป็นคนดีต่อไปนะครับ โดยที่การใส่หางหนูลงไปในหม้อของเราเนี่ยเริ่มตั้งแต่รอบที่สองเป็นต้นไปนะครับผม พอใส่หางหนูเสร็จเราก็เล่นเหมือนปกติปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอถึง step สุดท้ายตอนที่เราเก็บทุกอย่างลงถุง เราก็เอาหางหนูเก็บลงมาด้วยนะครับ เพราะในแต่ละรอบเราจะใส่หางหนูไม่เท่ากันนะครับผม เราก็จะเล่นกันแบบนี้จนจบ เก้า รอบนะครับ สุดท้ายใครที่มีคะแนนมากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นผู้ชนะไปนะครับ ถ้าเกิดคะแนนเท่ากัน คนที่รอบสุดท้ายใส่วัตถุดิบลงไปในหม้อได้มากกว่าจะเป็นผู้ชนะครับผม แต่ถ้ายังเท่ากันอยู่ก็ถือว่ามีความเถื่อนพอๆกันทั้งคู่ครับผม แล้วก็สำหรับใครที่เบื่อๆนะครับ เกมนี้ก็มี variation เพิ่มนะครับ ก็คือด้านหลังของหม้อเราเนี่ยจะมีอีกหน้าหนึ่งเป็นแบบนี้นะครับ เพิ่มสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือมีหลอดทดลองด้านล่างนะครับ การ set up การเล่นเกมทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือเราจะมีโทเค็นหยดน้ำสองอันนะครับ อยู่ที่หม้อตรงกลางหนึ่งอัน แล้วก็ อยู่ที่หลอดทดลองตรงนี้หนึ่งอันนะครับ กติกาที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือทุกครั้งที่เราจะได้เลื่อนโทเค็นหยดน้ำนะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเลื่อนโทเค็นในหม้อนะครับ หรือว่าเลื่อนที่หลอดทดลองด้านล่างตรงนี้นะครับผม ถ้าหากว่าเราเลือกที่จะเลื่อนที่หลอดทดลองด้านล่างนะครับ เลื่อนไปทับอะไรเราจะได้เอฟเฟกต์อันนั้นทันทีครับผม อย่างเช่นสมมุติผมเลือกอันนี้ เลื่อนตรงนี้ก็ปุ๊บจะได้หนึ่งคะแนนทันทีครับผม ก็ หน้านี้ก็สำหรับคนที่เล่นเชี่ยวชาญแล้วนะครับ เกมนี้ก็สามารถเล่นซ้ำได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่ามีเคล็ดลับพิเศษครับสำหรับคนที่อยากชนะก็คือว่า อย่าโลภครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับวิธีการเล่นเกม The Quacks of Quedlinburg โอ้ยอย่าให้พูดชื่อหลายรอบนะครับเขินเหมือนกัน ก็ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดหรือว่าขาดตกบกพร่องตรงไหนก็แนะนำติชมกันได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม